ไป
ตัวแม่ไทยครับพี่น้อง ราคาเนื้อครับ แม่ไทยครับสูงประมาณร้อยยี่สิบห้า
ฮะ หาพันยังมันขายบ่ได้ผมซื้อมาขายนั่นแล้ว
นี่แหละครับ รูปร่างลักษณะ
มันขายบ่ได้อีหลีเด้
งัวเนื้อ งัวไทย
เอาเจ็ดพันผมขายก็เลยไปผมห้องบ่หลายเด้ห้องเจ้าเจ้า
นี่ครับ กำลังต่อรองกันอยู่ครับพี่น้อง
นั่นแหละหูอยู่
กำลังต่อรองกันครับพี่น้องงัวไทยๆราคาเนื้อ นี่แหละครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบพ้อกับผมช่องสอปิ่นแก้วอีกคือเก่าเนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกันตรงกับวันที่สิบหกจันทร์เอ่ยวันอังคารที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้เฮาพบพ้อกันอ่าที่ตลาดนัดโคกระบือตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะครับมื้อนี้วันที่สิบหกผู้ใดสิเฮงสิหมานสิรวยเนาะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสิดวงดีครับมื้อนี้ผมสิพาไปเบิ่งสำรวจราคางัวนำกันครับมื้อนี้ตลาดนัดโคกระบือตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมนำกันเลยครับ
ซื้อวัวไม่เป็น
ครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งเรมันเนาะครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งตัวเมียครับเรมันตัวแรกครับวัวสาวสูงประมาณร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบครับพ่อแม่พี่น้องเรมันเดี๋ยวเราเบิ่งไปนำกันครับเรมันเดี๋ยวเราไปสอบถามราคาเจ้าของเพิ่นเบิ่งครับอ่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าฮ้อยหยังเนาะครับ
นายหอยทุ่งครับ
ฮ้อยฮ้อยหยังก่อครับ
หอยทุ่ง
ฮ้อยทุน
ทุ่งทุ่ง
ทุ่งอ๋อฮ้อยทุ่งเนาะครับเดินทางมาจากไสครับ
ครับผม มาจากอำเภอกระสังครับ
อำเภอกระสังมากี่ตัวครับวันนี้
วันนี้มาเจ็บตัวครับ
เจ็ดตัวเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่าฮ้อยอ่าแม่สาวนี่ประมาณจักปีแล้วครับเนี่ย
ขวบกลัวครับ
ขวบกว่าเนาะครับเนาะ
ครับผม
ขวบกว่าอันนี้สาวพร้อมผสมเนาะฮ้อยเนาะ
ครับผม
อ่าเปิดไปเท่าไหร่ฮ้อย
เปิดไว้สองหมื่นห้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าร้อยต่อรองได้เนาะ
ได้ครับได้ได้สดแจ้งครับ
อ๋อต่อรอง อ๋อ <laughs> ได้สดแจ้ง <laughs> มื้อนี้ต่อรองได้สดแจ้งอันนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้เรมันไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับก็สามารถติดต่อเพิ่นได้อ่าฝากเบอร์โทรบ่ครับฮ้อย
เบอร์โทรศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หนึ่งเจ็ดศูนย์
หนึ่งเจ็ดศูนย์
สี่สี่ห้าเจ็ดครับ
สี่สี่ห้าเจ็ดนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับพ่อแม่พี่น้องอยากได้อ่าแม่สาวไปเลี้ยงนะครับก็สามารถติดต่อกับเพิ่นได้นะครับตามเบอร์โทรนั่นนะครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้ครับเรสาวอีกหนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้องเรสาวอ่าตัวนี้หนังหนาครับเรสาวตัวนี้ครับเบิ่งไปนำกันพี่น้องเรสาวอีกหนึ่งตัวหนังหนาครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าคือกันครับพ่อแม่พี่น้อง เล่สาวอีกหนึ่งตัวครับ หนังหนาดีครับหนังหนาขาใหญ่ดีครับตัวนี้ เดี๋ยวเราสอบถามราคาเบิ่งกับเจ้าของเพิ่นครับ อันนี้เจ้าของเพิ่นครับ สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ฮ้อยหยังน้อครับ
ครับ
อ่า เดินทางมาจากไสครับเนี่ย
เอ่อ สลักไดครับผม
สลักใดเนาะไอเด้เด้เด้ตัวนี้ประมาณกี่ปีครับเนี่ย
ประมาณ สิบสาม เดือนครับ
สิบสามเดือนพร้อมพร้อมผสมยังครับเนี่ย
ยังไม่
ยังยังเนาะโอ้ยังไม่พร้อมผสมแต่โอ้เนื้อหนังมังสาเนี่ย
ครับ ครับ
หนังหนาดีเนาะ
ครับ
เออเปิดไว้เท่าไหร่ครับฮ้อย
เปิดไว้ สองหมื่นแปดพัน บาท
สองหมื่นแปดต่อรองได้เนาะ
ครับ ต่อรองได้
ต่อรองกันได้ครับนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้อ่างัวเร่นะครับ ไปเลี้ยงอ่าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ก็สามารถติดต่อเพิ่นได้ครับอ่าฝากเบอร์โทรบ่ครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปด
สามสาม สามสามแปด
อ่ะ อ่า
ศูนย์ศูนย์เก้าสี่ ครับ
ครับอีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์แปดห้า สามสามแปด ศูนย์ศูนย์เก้าสี่ ครับ
ครับผมขอบคุณครับผม นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงก็สามารถติดต่อเพิ่นได้เนาะครับพ่อแม่พี่น้องตามเบอร์โทรครับ อันนี้เป็นแม่เล่ครับ แม่สาวเล่เข้ามาเบิ่งแม่ลูกเล่ครับพี่น้องลูกเล่ลูกแม่เล่เนาะแม่เล่ครับพี่น้องลำตัวยาวครับลำตัวยาวแต่ลูกนี่ออกบ่เล่ได้ออกบีบเนาะน่าจะผสมบีบนี่ครับ คือแม่เล่เดี๋ยวผมอาจจะไปถามราคากับเจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่สวัสดีครับผม
ครับผม
อ่าฮ้อยหยังเนาะครับ
ไม่มีครับ
อ่าฮ้อยเดินทางมาจากไสเนาะครับ
ศรีณรงค์ครับ
ศรีณรงค์เนาะครับเนาะฮ้อยอ่าเล่ตัวนี้นี่มีลูกมาจากตัวแล้วครับเนี่ย
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ
ครับ
ลูกแรกลูกแรกผสมหยังไว้ครับเนี่ยนี่ครับ
ต้องว่างครับ ลูกซ้ำจะได้สองเดือนครับ
อ๋อลูกสองเดือนอ่าลูกนี่นี่ผสมหยังครับเนี่ย
ลูกลูกของบุตเซอร์ครับ
ลูกบุตเซอร์อ่ะขนหยองๆนี่เลือดสูงแม่นบ่ฮ้อย
ครับ เลือดสูงเติบอยู่ครับ
อ๋อเนี่ยครับพี่น้องเพิ่นว่าขนหยองๆนี่เลือดสูงเพิ่นว่า
ขี้ฮ้อนซ้ำ
ขี้ฮ้อนอ๋ออันนี้ผมก็บ่ค่อย
ให้ให้ผู้เลาสันทัดเรื่องนี้
รู้เนาะหยองๆ เออสันทัด <laughs> อยากอยากอยากรู้ว่าขนหยองๆนี่มันเลือดส่ำใดเพิ่นก็ว่าลูกเลือดสูงเติบอยู่เพิ่นว่าทีนี้ก็ขี้ฮ้อนเพิ่นว่านี่แหละครับลูก
ครับ
สูงประมาณร้อยสี่สิบได้ครับพี่น้องสำหรับแม่เล่แม่นี่อ่าฮ้อยเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่แม่ลูกนี่
หกสิบห้าห้าร้อยครับ
หกสิบห้าห้าร้อยท้องว่างอยู่เนาะ
ครับต้องว่างครับ
อ๋อหกสิบห้าห้าร้อยอ่าฮ้อยสามารถต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
อ๋อนี่แหละครับพี่น้องท่านใดอยากได้เล่ไปเลี้ยงต่อได้เบิดมื้อนั่งต่อกันเลยเนาะ
ต่อได้เบิดมื้อครับคัน ครับเว้ากันเลยคันใจมัก
<laughs> เออฮ้อยฝากเบอร์โทรไว้บ่ครับเนี่ย
ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้า
สองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ด
หนึ่งหกศูนย์สี่ครับ
ครับผมนี่แหละครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้แม่ลูกเล่ไปเลี้ยงก็สามารถติดต่อเพิ่นได้เด้อพี่น้องต่อกันได้เบิดมื้อเพิ่นว่า ครับหลังจากที่เราเบิ่งแม่สาวเร่ไปแล้วที่เรามาเบิ่งอ่าเร่มันตัวผู้เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง อายุประมาณสองปีสูงประมาณร้อยสามสิบบวกนะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราจะไปสอบถามราคากับเจ้าของเพิ่นเนาะครับ สวัสดีครับผม
ครับ
ฮ้อยหยังเนาะครับ อ่าฮ้อยงัวตัวนี้ประมาณจักปีครับเนี่ย
สองปีสองปี
สองปีเนาะอ่าเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดสี่สิบ
สี่สิบ
ครับ
สี่สิบอ่าสามารถต่อรองได้เนาะครับเนาะฮ้อยเนาะ
ครับ
ต่อรองกันได้เนาะครับเนี่ยครับเรมันตัวผู้เพิ่นเปิดไว้สี่สิบห้องไว้สี่สิบครับต่อรองกันได้ครับฝากเบอร์โทรบ่ฮ้อย
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่ศูนย์สี่
สี่ศูนย์สี่
เก้าสองหนึ่งสาม
เก้าสองหนึ่งสามอ่านี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องอยากได้งัวผู้เนาะครับเนาะไปเลี้ยงไปขุนนะครับผมก็สามารถติดต่อเพิ่นได้ตามเบอร์โทรเนาะครับพ่อแม่พี่น้องบ้านของเฮาผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงเนาะพี่น้องติดต่อเพิ่นได้ครับแต่เฮามาเบิ่งเล่ลอยน้อยลงมาอีกครับพี่น้องเล่ลอยน้อยสูงประมาณร้อยเกือบร้อยยี่สิบห้าครับเล่ลอยน้อยตัวผู้นี่ครับมาเบิ่งไปนำกันพี่น้องเดี๋ยวเราจังสิไปสอบถามราคากับเจ้าของเพิ่นนี่คือรูปลักษณะของเล่ตัวผู้ครับอ่าคุณพ่อประมาณจักปีครับเล่ตัวนี้
ปีห้าเดือนครับ
ปีห้าเดือนอ่าเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
สองหมื่นเก้าพันครับ
สองหมื่นเก้าพันสามารถต่อรองได้เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับพ่อแม่พี่น้องอยากได้ก็ติดต่อเพิ่นได้เนาะ
ครับ
เบอร์หยังเนาะคุณพ่อ
ศูนย์แปดสี่สี่เจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งห้าหก
ครับผมนี่แหละครับพี่น้องอยากได้งัวเล่ไปเลี้ยงครับสามารถติดต่อเพิ่นได้ตามเบอร์โทรเด้อพี่น้องบ้านของเฮานี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศตอนเช้าๆการซื้อขายตลาดนัดโคกระบือหนองเอ้ยบ่แม่นหนองกุงเนาะเป็นตลาดนัดโคกระบือตำบลรามอำเภอเมืองสุรินทร์เนี่ยครับบรรยากาศยามเช้าๆเช้าวันอังคารที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เรามาสำรวจราคางัวนำกันพี่น้องมื้อนี้เราสิให้เบิ่งทุกสายพันธุ์ครับพี่น้องบ่ว่าไทยบ่ว่าเล่แต่ละสายพันธุ์เราก็สิให้เบิ่งครับพี่น้องนี่เบิ่งบรรยากาศไปนำกันก่อนครับตอนเช้าๆสถานที่บริเวณของเพิ่นนี่แหละครับเขียวขจีไปด้วยต้นไม้ต้นไม้ เรามาเบิ่งอ่าไทยๆหนึ่งคู่นะครับพี่น้อง ประมาณ สูงประมาณร้อยยี่สิบครับ ผีไทยครับผีไทย อันนี้ครับ หนึ่งคู่ครับ มาเบิ่งรอบๆครับ มาเบิ่งพิจารณานำกันเด้อพี่น้อง อ่าฮ้อย งัวนี่ ประมาณจักปีล่ะครับ
ได้สองปีกว่าครับ
ตัวละสองปีกว่าเลยบ่
ครับ
อ๋อ
สองปีกับเดือนเดือนนี่
อ๋อ เป็นงัวไทยๆเราเนาะ
งัวไทยมันแก่ดี
อ๋อ งัวไทยมันแก่ดีเนาะ
ครับ
อ่า ฮ้อยคู่นี้เปิดไว้เท่าใดครับเนี่ย
คู่นี่เปิดไว้อยู่ห้าหมื่นครับ
คู่นี้เพิ่นเปิดไว้ห้าหมื่นเด้อพี่น้อง งัวไทยๆ อันนี้คือราคาเปิด
ราคาต่อรองได้ครับ
อันนี้คือราคาเปิดราคาฮ้องของเพิ่นเด้อพี่น้อง แต่ราคาขายสิอีกแบบใดก็บ่รู้ครับนี่ครับ แต่ว่าเพิ่นว่าสามารถต่อรองได้เนาะครับเนาะ นี่คือราคาเปิดราคาฮ้องของเพิ่นคือห้าหมื่นคู่นี้ แต่ว่า อ่า ขาย อ่า ราคาขายก็สิแบบใดก็บ่รู้ก็โทร โทรสอบถามเพิ่นเบิ่งได้เนาะครับพี่น้อง อ่า ฝากเบอร์โทรบ่ฮ้อย
เบอร์โทรบ่ครับ
ครับผม
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
สามหกหนึ่งหนึ่งครับ
สามหกหนึ่งหนึ่งครับ อ่า ฮ้อยหยังครับ
อ่า นายฮ้อยไก่ครับ
ฮ้อยไก่ครับ ครับ พี่น้องเราสามารถติดต่อเพิ่นได้ครับ ติดต่อสอบถามได้ครับ งัวผู้ หนึ่งคู่ นี่นะครับ โทรสอบถามเพิ่นได้เนาะพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงไปขุน
อืมไม่ไป
อันนี้เรามาเบิ่งแม่ลูกครับ แม่ลูก ลูกเหล่ แม่ออกเหล่ๆครับ ลูกออกไทยครับ พี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งราคากัน นี่แหละครับ คุณพ่อ แม่ลูกโคมนี่เปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้หมื่นหกพันห้า
หมื่นหกพันห้าครับพี่น้อง หมื่นหกพันห้า ลูกตัวผู้สามารถต่อรองได้เนาะคุณพ่อเนาะ
อืมต่อได้อยู่เล็กน้อย
ต่อได้เนาะเล็กน้อยครับ นี่แหละครับ พี่น้อง แม่ลูก เราให้เบิ่งทุก ชมราคาครับ ทุกราคาครับ บ่ว่าสิงัวแบบใดแบบใดเราก็สิให้พี่น้องเราได้เบิ่งทุกราคา อันนี้คือราคาฮ้องเนาะครับพ่อเนาะ
ครับ
อ๋อ ต่อรองได้เนาะคุณพ่อเนาะ
ต่อรองได้
ครับผม ขอบคุณครับผม
ครับ
มาเบิ่งแม่ลูกไทยตัวแม่ครับ แม่ลูกไทยตัวแม่ นี่แหละครับ รูปร่างลักษณะ แม่ลูกไทย แม่แดง ลูกก็ออกสี เทาๆครับพี่น้อง แม่ลูกตัวแม่ แม่ลูกไทยตัวแม่ มาเบิ่งรอบๆนำกันพี่น้อง เจ้ อ่า งัวนี่ ลูกจักตัวล่ะครับเนี่ย
ลูกตัวเดียว
ลูกตัวแรกบ่นี่
ค่ะ
ลูกแรกเลยแม่นบ่
แม่น
ท้องว่างบ่รึผสมแล้ว
ท้องว่าง
ท้องว่าง อ่า สูงประมาณร้อยยี่สิบ
ยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าเนาะ อ่าเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองต่อรองได้เนาะครับเนาะ อ๋อต่อรองได้ครับเพิ่นว่า อ่านี่แหละครับพี่น้องเจ๊ฝากเบอร์โทรบ่
บ่เป็นหยังค่ะ
บ่เป็นหยังเนาะ
อยู่ อยู่ไกลค่ะ
อยู่ไกลอ๋อ
ค่ะ
ครับพี่น้องท่านใดอยากได้แม่ลูกไปเลี้ยงก็สามารถติดต่อเพิ่นได้เด้อพี่น้อง
อยู่ไกลเติบ
แม่ลูกตัวแม่โอ้มาหลายตัวแม่นบ่มื้อนี้
มาหาตัวค่ะ
สี่ห้าตัวขายไปจักตัวแล้ว
ขายสอง
โอ้หมานอยู่เนาะมื้อนี้มือหมานเด้มื้อนี้ มือโชคมือหมานตัวมื้อนี้เพิ่นว่า
ควรให้
นี่ครับพี่น้องงัวดำ
จับ จังบัวเท่า
ผูดำครับผูดำสูง
หีบานแน่นอนระวัง
นุ่มครับ นุ่มผูดำครับรูปหล่อครับพี่น้องสูงยาวอาดลาดมาเนี่ย
รู้แล้ว
สูงประมาณร้อยห้าสิบครับพี่น้อง นี่แหละครับ รูปหล่อครับพี่น้อง
ปวนน้อยระวังปวนน้อยโอ้ เย อะไรใหญ่เคลียเรื่องเที่ยวว่าละบุญชนะให้เนาะ
ขายแล้วครับ
อะไรเด้อ
ขายยังคุณพ่อ
ยังยังยัง
ยังอ๋อกำลังต่อรองราคากันเนาะ
ยัง
ครับนี่แหละครับพี่น้อง กำลังต่อรองราคากันอยู่
โอ้
ผูดำนุ่มรอครับ
เอ๊ะส่งมาปวนน้อยส่งมาให้ วัดส่งจราด้วย
รอดีครับพี่น้อง ยาวอาดลาดสูงยาวอาดลาดเลย คุณพ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
นะ
เปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้สี่หมื่นห้า
เปิดไว้สี่หมื่นห้า
ครับเขาให้สี่หมื่นห้าร้อย
ต่อ อ๋ออันนั้นราคาร้องกับราคาขายอีกแบบหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับผมอันนี้แหละครับคุณพ่อเพิ่น
นี่ตกลงกันว่าจะเอาพันหนึ่งนี่ไม่รู้จะแกให้หรือเปล่าเท่าแกนี่
<laughs> อ๋อขาดกันกี่ร้อย <laughs> นี่แหละครับบรรยากาศการต่อรองซื้อขายของตลาดนัดโคกระบือตำบลรามอำเภอเมืองสุรินทร์ของเฮาครับ
บนราม
นี่แหละครับ หนุ่มรอครับ เบิ่งไปนำกันพี่น้องหนุ่มรอ
ตลาดนัดบ้านราม
ตลาดนัดบ้านรามตำบลรามอำเภอเมืองสุรินทร์เนาะพ่อเนาะ
สุรินทร์ครับ
ครับนี่แหละครับ พี่น้องท่านใดอยากได้ไปเลี้ยงไปขุนครับ
อยากได้ไปเลี้ยงไปขุนมาเอาเลยบ้านรามวัวควายราคาถูกเยอะ
มาเอาเลยครับผม ครับผมนี่แหละครับคุณพ่อว่าราคาถูกหลายอยู่คุณว่า ราคาคุยกันได้เนาะครับพี่น้อง
ตรง
มาเบิ่งงัวงามครับพี่น้อง แม่ลูกสีแดง สูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ดได้ครับพ่อแม่พี่น้อง แม่สูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ดได้ แม่ลูกสีแดงครับตัวแม่ลูกลูกกับสีแดงครับพ่อแม่พี่น้อง ลูกกับสีแดงเป็นตัวเมียครับ เบิ่งไปนำกันครับ นี่คือแม่ลูกสีแดงครับ เดี๋ยวเราสิไปสอบถามเจ้าของเพิ่นเนาะครับ ให้เฮาให้เบิ่งไปก่อนครับพี่น้อง เบิ่งรูปลักษณะงัวแต่ละตัวนะครับ นี่แหละครับให้เบิ่งกันเต็มๆครับพี่น้อง สวัสดีครับผม
ครับผม
ฮ้อยหยังเนาะครับ
<laughs> ตาจอดครับ
คาตาจอดครับเนาะอ่า
อยู่โนนนารายณ์
ฮ้อยไอ้อยู่อยู่มาจากโนนนารายณ์โนนนารายณ์อำเภอโนนนารายณ์บ่
ครับ
อ่าแม่นี่มีลูกจักตัวเหรอครับเนี่ย
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองเนาะอ่าลูกตัวที่สองท้องท้องว่างบ่ครับหรือว่าผสมแล้ว
ว่างว่างครับว่าง
ท้องว่างเนาะอ๋อนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องแม่ลูกท้องว่างลูกตัวที่สองสูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ดได้อยู่ครับพ่อแม่พี่น้องอ่าเปิดไว้เท่าไหร่ครับฮ้อย
หกสิบสอง
หกสิบสองหกสิบสองสามารถต่อรองได้เนาะ
ครับผม
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องก็คือเพิ่นเปิดไว้หกสิบสองก็สามารถต่อรองได้ครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงครับแม่ลูกครับอันนี้แม่สาวเจ้าบ่
ครับผม
อันนี้แม่สาวนี่ครับแม่สาวแดงคือกันครับประมาณจักปีครับฮ้อย
บ่ทันถึงปีครับ
ประมาณหนึ่งปีเนาะ
ครับแปดเดือน
แม่สาวแดงประมาณแปดเก้าเดือนได้เนาะอ่าเนี่ยครับเบิ่งรูปลักษณะก่อนพี่น้องนี่ครับแม่สาวแดงสูงประมาณร้อยยี่สิบประมาณร้อยยี่สิบครับพี่น้องร้อยยี่สิบอ่าฮ้อยเปิดไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามหมื่นครับ
สามหมื่นสามหมื่นสามารถต่อรองได้เนาะฮ้อยเนาะต่อรองได้เบิดทุกตัวนี่คือราคาห้องเพิ่นครับพี่น้อง
ครับ
ฝากเบอร์โทรบ่ฮ้อย
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์
แปดศูนย์ห้าสาม
แปดศูนย์ห้าสามครับนี่แหละครับนายฮ้อยเพิ่นฝากเบอร์โทรไว้สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้งัวสาวหรือว่าแม่ลูกก็สามารถติดต่อเพิ่นได้ตามเบอร์โทรเด้อพ่อแม่พี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงไปขุนไปแม่บอกก็ได้ครับนี่แหละครับครับเรามาเบิ่งแม่สาวงัวงามอีกหนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้องงัวสาวงัวงามอีกหนึ่งตัวสีแดงๆครับสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้เราเบิ่งไปนำกันนะครับแข้งขาใหญ่ครับพี่น้องหนังหนาขาใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับนี่แหละครับเบิ่งลักษณะรูปลักษณะครับเดี๋ยวผมไปสอบถามราคากับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
ครับผม
อ่าฮ้อยหยังเนาะครับ
สามหมื่นเจ็ดพันครับ
อ่างัวนี่อ่าประมาณจักเดือนจักปีล่ะครับเนี่ย
ประมาณสองปีหน่อยๆครับ
ประมาณสองปีเนาะ
ครับผม
ประมาณสองปีพร้อมผสมแล้วเนาะ
พร้อมผสมครับ
ครับพร้อมผสมแล้วครับอ่าเปิดไว้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามหมื่นเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ด
แม่น
อ่าสามารถต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองอะไรน้อยๆ
อ่าต่อรองได้บ่หลาย
<laughs> บ่ได้
อันนี้ตัวนี้ต่อรองได้ไว้บ่หลายเนาะ
ครับผมครับ
อ่าก็สามารถต่อรองได้คือเก่า
ครับผม
อ่าฝากเบอร์โทรบ่ครับ
เอาเบอร์โทรอะไรครับศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
หนึ่งศูนย์สี่เก้าเก้าหกสาม
ยัง เก้าเก้าหกสาม นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง อยากได้ไปเลี้ยงไปเป็นแม่บอกก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเพิ่นได้เนาะครับ แม่สาวสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าราคาพอฟังครับพี่น้อง ติดต่อสอบถามได้ครับตามเบอร์โทรครับอยากได้ไปเลี้ยง ตลาดนัดโคกระบือตำบลรามอำเภอเมืองสุรินทร์ของเฮางัวงามสิบ่ค่อยมีครับพี่น้องงัวงามสิบ่ค่อยมี ส่วนมากจะเป็นเป็นเร่หลายกว่าครับ ตลาดอ่าตำบลรามของเฮาส่วนมากสิเป็นเร่หลายกว่างัวงามสิบ่ค่อยมีเด้พี่น้องนี่เราเบิ่งไปนำกันครับบรรยากาศรอบๆตอนเช้าๆบรรยากาศตอนเช้าๆของวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เพิ่นกำลังเดินทางเข้ามาก็มีครับเดินทางเข้ามาเรื่อยๆครับนะครับมาเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับพี่น้องตอนเช้าๆส่วนมากสิมีแต่เร่ครับเร่หลายครับงัวงามบ่ค่อยมีครับพี่น้องบรรยากาศไปนำกันพี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งแม่ลูกครับพี่น้องแม่ลูกตัวผู้อันนี้สมสมหน้าลูกครับตัวผู้หล่อๆหล่อดีครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งแม่ครับพี่น้องนี่คือรูปลักษณะของแม่สูงประมาณร้อยเกือบร้อยสามสิบครับพี่น้องนี่แหละครับมาเบิ่งไปนำกันครับพี่น้องโฉมหน้าแม่เดี๋ยวเราจะไปสอบถามเจ้าของเพิ่นครับอ่าสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
อ่าฮ้อยหยังเนาะครับ
ฮ้อยไหมครับ
ฮ้อยไหมเดินทางมาจากไสครับ
มาจากรัตนะครับ
มาจากรัตนะมากี่ตัวครับมื้อนี้
ครับผม เอามาหาโตครับ
ห้าตัวเนาะ
ครับผม
ขายไปหลายตัวแล้ววะ
ยังบ่ทันได้ขายอยู่ครับ
ยังบ่ทันได้ขายเลย
ครับแล้วแต่แม่ลูกมา
<laughs> โอ้เอามาแต่ลูกมา
ครับผม
อ๋ออันนี้แม่ลูกนี่มีลูกจักตัวแล้วเนาะฮ้อย
มีลูกตัวที่สองนี่ครับสองตัว
ลูกตัวที่สองเนาะ
ครับผม
อ๋อเนี่ยลูกลูกหล่อดีเนาะ
ครับผม
เปิดไว้เท่าไหร่ฮ้อย
เปิดไว้สี่สิบเก้าครับต่อรองกันได้ครับ
เปิดไว้ อ๋อเปิดไว้สี่สิบเก้าต่อรองกันได้เนาะ
ครับผม
อ๋อนี่แหละครับพี่น้องอยาก
สนใจแล้วต่อมาโลด
อ่าสนใจอยากได้แม่ลูกไปเลี้ยงเนาะเอามาหลายโคมอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
ห้าโคมเลยดิ
โคมหนึ่งนี่ก็แม่เล่นำแม่เล่ก็มี
อ๋อนั่นแหละครับพี่น้องนี่แหละครับ
อีเล่นั่นท้องรับประกันท้องให้
อืม ฝากเบอร์โทรบ่น้อย
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สองเก้าห้า
สองเก้าห้า
สี่แปดเก้าสาม
สี่แปดเก้าสามฮ้อยหยังเกาะ
ครับผม ฮ้อยไหมครับ
ฮ้อยไหมครับพี่น้อง
ครับผม
นี่คือเบอร์โทรของฮ้อยไหมสำหรับพี่น้องบ้านของเราอยากได้งัวไปเลี้ยงแม่ลูกเนาะครับก็ติดต่อฮ้อยไหมได้ตามเบอร์โทรของเพิ่น
ครับ
บ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลติดต่อได้ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับผม
ครับผม
ครับเรามาเบิ่งราคาเนื้อๆครับพ่อพี่น้อง
ค่างัวงาม
ราคางัวงามเนื้อๆนี่ครับเทิงเล่ครับพี่น้องเป็นราคาเนื้อๆครับพี่น้องเบิ่งลักษณะครับสูงแม่นี่สูงประมาณร้อยสี่สิบได้ครับแม่เล่ประมาณร้อยห้าสิบครับพี่น้องค่าเนื้อๆเราอ่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ฮ้อยหยังน้อครับ
หอยหอยดำครับ
เดินทางมาจากไสฮ้อย
จากรัตนะครับ
รัตนะนะครับพี่น้องบ้านเราอ่ามาจักตัวครับมื้อนี้
ครับผม มื้อนี้เอามาเจ็ดโต
เจ็ดตัว
ครับขายไป
ขายไปกี่ตัวแล้วครับ
ขายไปสามสี่โลแล้วครับ
โอ้หมานอยู่เนาะมื้อนี้มื้อ
บ่มันมันบ่หมานดอกราคามันในบ้านมันสูงมันซื้อมาแพงกัน
มื้อนี้มื้อหมานเด้มื้อนี้มื้อนี้วันที่สิบหกเนาะ
ครับ
มื้อนี้มื้อหมาน
มือหมานไปหาไปไปหาใส่บุวันที่สิบหกไปหาหลักกิโลได้บุนี่
<laughs> อันนี้มื้อหมานครับมื้อหมานเพิ่นว่าวันที่สิบหก
ละเออตัวนี้ตัวนี้ราคาห้องเพิ่น
อัน อ่าตัวนี้ราคาฮ้องเท่าใดครับนี่
ห้องห้าสิบสาม
อันนี้ครับห้าสิบสามครับอันนี้คือราคาฮ้องสามารถต่อรองได้เนาะครับฮ้อยเนาะ
ครับ ครับครับผม
ครับแต่ต่อรองได้เท่าใดเราก็บ่ทันรู้อันนี้คือราคาฮ้องอันอันนี้แม่เล่เด้ครับเนี่ย
บ่บ่ แม่เล่ห้าสิบเจ็ดครับ
แม่เล่ฮ้องไว้ห้าสิบเจ็ดเนาะ
ครับต่อได้คือกัน
ครับต่อได้คือกันเนาะฮ้อยเนาะ
ได้สิได้น้อยได้หลายบ่ทันหูอยู่
ครับ <laughs> อันนี้อันนี้คือราคาฮ้องเพิ่นครับพี่น้องราคาเนื้อๆครับ
ครับ
คือราคาฮ้องเพิ่นก็ฮ้องไว้ครับแต่ว่าราคาขายกันอีกแบบหนึ่ง
เล่เป็นตาเลี้ยงอีเล่นั่น ครับ
ครับอ่าฝากเบอร์โทรบ่ฮ้อย
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าสี่
สองห้าสี่
ศูนย์เก้าแปดแปดครับ
ศูนย์เก้าแปดแปด
ครับผม
สามารถติดต่อได้ตลอด
ครับผม
ยี่สิบห้าชั่วโมง
ครับผม <laughs> ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดก็ว่าไป
หรือยี่สิบสี่ <laughs> ทุกตลอดตลอดครับติดต่อได้ตลอดเวลาเพิ่นว่า
ครับผม ครับ
ครับนี่แหละครับราคาเนื้อๆงัวบ้านเรา
ราราคาห้องบ่แม่นราคาขาย
ราคาฮ้อง บ่แม่นราคาขายครับฮ้องก็คือฮ้องแต่ว่าขายอีกแบบหนึ่ง
ครับจักก็สิขายเท่าใดบ่ฮู้แหล้วปานนั้นนั่น
<laughs> เนี่ย
ขายขาดทุนก็มีขายได้กำไรก็มี
ครับ ครับนี่แหละเนาะ
ครับ
อ่าโอเคครับขอบคุณครับผม
ครับผมครับ
ไป
ตัวแม่ไทยครับพี่น้อง ราคาเนื้อครับ แม่ไทยครับสูงประมาณร้อยยี่สิบห้า
ฮะ หาพันยังมันขายบ่ได้ผมซื้อมาไกลนั่นแล้ว
นี่แหละครับ รูปร่างลักษณะ
มันขายบ่ได้อีหลีเด้
งัวเนื้อ งัวไทย
เอาเจ็ดพันผมขายก็เลยไปผมห้องบ่หลายเด้ห้องเจ้าเจ้า
นี่ครับ กำลังต่อรองกันอยู่ครับพี่น้อง
นั่นแหละหูอยู่
กำลังต่อรองกันครับพี่น้องงัวไทยๆราคาเนื้อ นี่แหละครับ พ่อเปิดไว้เท่าไหร่นี่พ่อ
เปิดไว้เจ็ดพัน
เจ็ดพันสองหมื่นเจ็ดหรือสามหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องราคาเนื้อของงัวไทยๆสองหมื่นเจ็ดเปิดไว้ต่อรองเลยเนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้
ครับนี่แหละครับพี่น้องเพิ่นว่าต่อรองได้
ต่อรองได้
ราคาห้องกับราคาขายบ่คือกันเด้อพี่น้อง
เออ
นี่แหละครับเพิ่นห้องไว้สองหมื่นเจ็ดครับงัวเนื้อครับพี่น้อง ราคาห้องกับราคาขายก็อีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้อง
ต่อรองกันได้อยู่
ต่อรองกันได้เนาะพ่อเนาะ
อ๋อ
ครับผมมาจากตัวพ่อมาเนี่ย
มาตัวเดียว
มาตัวเดียวขอรอเลย
เออมาลงตลาด
โอ้มาลงตลาดเออนี่เป็นนัดที่สองเนาะของตำบลรามอำเภอเมืองสุรินทร์ของเราเป็นนัดที่สองครับพี่น้องขอบคุณครับพ่อครับสำหรับมื้อนี้ผมก็ได้พาพี่พาน้องพาพ่อแม่พี่น้องบ้านของเราได้สำรวจเบิ่งราคางัวไปนำกันครับก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจให้ผมสอปิ่นแก้วเด้อครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะครับพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมเป็นกำลังแรงใจให้ผมเด้อพี่น้องเอ้ยครับสำหรับพ่อพี่น้องคนใดที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีสุขความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีขอให้ประสบอ่าผลสำเร็จในหน้าที่การงานทุกๆด้านครับผมสวัสดีครับ
นัดที่สอง